Chapter 7 Food and Drinks บทที่ 7 อาหารและเครื่องดื่ม บทที่ 7 อาหารและเครื่องดื่ม ในบทเรียนนี้ นักเรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ในเรื่องของอาหารและเครื่องดื่ม โดยแยกเป็นอาหารเช้า อาหารกลางวัน อาหารเย็น และขนมปังเบเกอรี่ต่างๆ หลังจากนั้นยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปประโยคคำถามภาษาอังกฤษที่ใช้ถามว่า คุณชอบรับประทานอาหารอะไร หรือคุณรับประทานอาหารอะไรเป็นอาหารเช้า คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารกลางวัน และคุณรับประทานอะไรเป็นอาหารเย็น โดยเป็นรูปประโยคแบบง่ายๆ ที่นักเรียนสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ Breakfast อาหารเช้า Sandwich แซนด์วิช Pancakes แพนเค้ก Bread ขนมปัง Honey and toast น้ำผึ้งและขนมปังปิ้ง Boiled eggs ไข่ต้ม Fried eggs ไข่ดาว Lunch อาหารกลางวัน Hot dog ฮอทดอก Hamburger แฮมเบอร์เกอร์ Fried chicken ไก่ทอด Pizza พิซซ่า Sausages ไส้กรอก Spaghetti สปาเกตตี้ Dinner อาหารเย็น Salmon and rice ข้าวปลาแซลมอน Mashed potatoes มันบด Meatballs ลูกชิ้น Chicken soup ซุปไก่ Steak สเต็ก Roast chicken ไก่ย่าง Noodles ก๋วยเตี๋ยว Bakery ร้านขนมปัง Bread ขนมปัง Cookies คุกกี้ Pie ขนมพาย Croissant ครัวซอง Donuts โดนัท Crackers แครกเกอร์ Drinks เครื่องดื่ม Coffee กาแฟ Hot chocolate ช็อกโกแลตร้อน Milkshake นมปั่น Smoothie ผลไม้ปั่น Milk นม Lemonade น้ำมะนาว Orange juice น้ำส้ม Iced tea ชาเย็น วิธีการถามว่าคุณชอบอาหารอะไร A เป็นคนถาม และ B เป็นคนตอบ ได้รูปประโยคดังนี้ค่ะ ถาม What kind of food do you like? What kind of food do you like? คุณชอบอาหารอะไร ตอบ I like noodle. I like noodle. ฉันชอบก๋วยเตี๋ยว วิธีการถามว่าคุณชอบดื่มอะไร ถาม What drinks do you like? What drinks do you like? คุณชอบดื่มอะไร ตอบ I like to drink milkshake. I like to drink milkshake. ฉันชอบดื่มนมปั่น วิธีการถามว่าคุณรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้า ถาม What did you eat for breakfast? What did you eat for breakfast? คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารเช้า ตอบ I ate toast for breakfast. I ate toast for breakfast. ฉันรับประทานขนมปังปิ้งเป็นอาหารเช้า วิธีการถามว่าคุณรับประทานอะไรเป็นอาหารกลางวัน ถาม What did you eat for lunch? What did you eat for lunch? คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารกลางวัน ตอบ I ate noodle and soup for lunch. I ate noodle and soup for lunch. ฉันรับประทานก๋วยเตี๋ยวกับซุปเป็นอาหารกลางวัน วิธีการถามว่าคุณรับประทานอะไรเป็นอาหารเย็น ถาม What did you eat for dinner? What did you eat for dinner? คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารเย็น ตอบ I ate rice and pork for dinner. I ate rice and pork for dinner. ฉันรับประทานข้าวกับหมูเป็นอาหารเย็น เรื่องของภาษาเป็นเรื่องของการฝึกฝน นักเรียนอย่าลืมฝึกฟัง ฝึกพูด ฝึกอ่าน ฝึกเขียนให้คล่องยิ่งขึ้นไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ